ประกาศโปรโมชั่น 2 วันสุดท้ายครับ สำหรับใครก็ตามที่อยากจะมีรายได้คูณ 10 และมากกว่างานประจำที่ให้กับทุกคนอยู่ในตอนนี้ สิ่งแรกที่ผมอยากจะถามทุกคนก็คือตอนเนี้ยทุกคนเหนื่อยไหมกับการทำงาน ทุกคนมีหนี้ไหม มีสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบไหม แล้วทุกคนคิดว่ารายได้ที่เราได้ในตอนเนี้ยมันพอกับค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนที่ต้องเสียไปหรือเปล่า ถ้าวันนี้เรายังคงลำบากจากการมีรายได้ไม่เพียงพอ สิ่งที่เราจะต้องคิดก็คือว่าเราจะต้องหารายได้เพิ่ม รายได้เพิ่มที่เสริมมาจากงานประจำของเรา บางคนอาจจะไม่มีงานประจำเป็นหลักเป็นแหล่ง อาจจะรับจ้างทั่วไป นี่คือคนที่จะต้องคิดให้ออกว่าเราจะต้องหารายได้จากทางไหนได้บ้าง ในยุคนี้เป็นยุคที่หารายได้ได้ง่ายมากครับ และเป็นยุคที่เราสามารถเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเองโดยไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องมีเงินทุนเป็นจำนวนมหาศาล หลักหมื่นหลักแสน ทุกคนก็สามารถเริ่มต้นได้ ไม่หนำซ้ำยังมีระบบที่คอยช่วยเหลือ มีที่ปรึกษาที่ให้คำแนะนำจนตลอดชีวิตจนกว่าคุณจะประสบความสำเร็จ มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่ทุกคนต้องทำก็คือการตัดสินใจ คุณอยากจะมีชีวิตที่ลำบากไปตลอดชีวิตจากการทำงานประจำที่ทำวันละ 8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง แล้วก็ไม่มีรายได้ในวันที่คุณไม่ได้ทำไหม ถ้าคุณยังมีชีวิตอยู่แบบนั้น ทุกคนจะไม่มีทางเจอคำว่าความสุขเลย ลูกที่เกิดมาครอบครัวของเราก็ต้องมีรายได้ มีรายจ่ายที่ใช้ไปในแต่ละวันเยอะมาก เพราะฉะนั้นจงตัดสินใจที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับ ตำแหน่ง BO 2 วันสุดท้ายนี้ BO ดียังไง BO คือคุณจะเป็นเจ้าของ เป็นหุ้นส่วนกับบริษัทดอกฤทธิ์ สินค้าทุกชิ้นในระบบมันจะเป็นของคุณ คุณจะสามารถซื้อสินค้าได้ในราคาต้นทุน ลด 50% ตลอดชีวิตกับทุกตัวสินค้าทั้งระบบ คุณไม่ต้องขายของ คุณไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องส่งของเอง หน้าที่ของเรามีอย่างเดียวครับ คือส่งลิงก์ให้กับผู้คนและให้เขาไปช็อปสินค้าเอง สินค้ามีกว่า 1,000 แบรนด์ เราไม่สามารถจะขายสินค้าได้หมดทั้ง 1,000 แบรนด์ แต่คนที่เราแนะนำเข้ามาเขาสามารถไปเลือกซื้อด้วยตัวของเขาเองได้ และที่สำคัญที่สุดครับ ตำแหน่ง BO คือมันจะได้รายได้คูณ 10 คือคนที่คุณแนะนำมาทุกคน เพียงเขาตัดสินใจที่จะซื้อสินค้าจากคุณ จากลิงก์ที่อยู่ใต้คุณ คุณจะได้ทุกๆการสั่งซื้อสินค้าในครั้งแรก 800 บาท ครั้งต่อไป 200 บาททุกครั้งตลอดชีพ เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่ทำให้คนที่อยู่ที่นี่และตัดสินใจทำ เขามีรายได้วันละ 3,000 4,000 วันละหมื่น 20,000 50,000 70,000 ถึงวันละ 200,000 บาทต่อวัน และตอนนี้มีคนที่มีรายได้ 3 ล้านบาทต่อเดือน โดยใช้ระยะเวลาเพียง 8 เดือนเท่านั้น คุณคิดว่าเงินล้านหนึ่งคุณจะหาใช้ระยะเวลาหากี่ปีถึงจะได้มันมา เพราะฉะนั้นตัดสินใจนะครับ